อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ วันนี้นะคะออยก็เดินทางจากสำนักงานมุ่งสู่บ้านสวนเกษียณสวนเกษตรของเรานั่นเอง ก็ผ่านทางเขาเกลือนะคะ ตรงนี้จะเป็นหมอกลงจัดมาก ถ้าเรามาตอนกลางคืนหรือเช้ามืดเนี่ยเห็นไหม บรรยากาศมันจะดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี่คือตำบลโป่งน้ำร้อนถึงแล้วนะคะ เนี่ยแหละสัญลักษณ์ของโป่งน้ำร้อนไปไปบ้านสวนกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็เกือบเวลาใกล้เจ็ดโมงละ วันนี้นะคะเราจะทำพิธียกเสาเอกเสาโทนะคะ กำลังเตรียมพิธีการกันอยู่ นี่นะคะ ก็หลังจากวันนั้นก็ เป็นอย่างนี้ค่ะ
จากตอนนั้นนะคะออยก็เห็นโผล่มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีการลองฐานไว้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเอาคอนกรีตเข้าไปข้างในค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นฐานรากนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง หลุมด้วยกันนะ เนี่ยเขาก็ทำเขาเรียกว่าไม้แบบนะคะ เขาก็เอามาตีไว้เพื่อที่จะได้เทคอนกรีตเข้าไป อ่ะ ฐานรากก็ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ฐานรากเนี่ยเราต้องลงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไปเปรอะเปื้อนดินข้างล่างได้ ต้องทำเป็นฐานไว้ค่ะ ประมาณนั้น หลังจากเดินดูเสร็จแล้วนะคะ ก็มาช่วยคุณพ่อจัดโต๊ะนะคะ ก็เป็นโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูป แล้วก็จัดโต๊ะไว้สำหรับเส้นนะคะ เจ้าที่ตอนนี้นะคะ เรากำลังจัดจัดเตรียมพิธีกรรมนะคะ ยกเสาเอกเสาโทรอผู้รับเหมามา รอทุกคนมาในงานนะคะ ก็เนี่ยค่ะ
ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาตอกไม้มงคลทั้งเก้าชนิดนะคะ เราจะเริ่มด้วย
ไม้ที่หนึ่งนะคะ ไม้ไผ่สีสุก โดยทิศมงคลของไม้ไผ่สีสุกคือทิศเหนือ อุดร มีความหมายถึงความมั่งมีสีสุข ฐานะร่ำรวย มั่งคั่ง สุขกายสบายใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพแข็งแรง อนามัย ไม้ที่สอง ไม้ทรงบาดาล โดยทิศมงคลของไม้ทรงบาดาลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรืออีสาน มีความหมายถึงทรงบันดาล เมื่อต้องการสิ่งใดที่ชอบที่ควร ก็สามารถบันดาลได้ สมความปรารถนา ไม้ที่สาม ไม้สัก โดยทิศมงคลของไม้สักทอง คือทิศตะวันออกหรือบูรพา มีความหมายถึงความมียศศักดิ์ มีตำแหน่งหน้าที่ เป็นศรีแก่บ้านเรือนและผู้อยู่อาศัย เป็นที่เคารพยำเกรงแก่ผู้ที่จะมาคบค้าสมาคมด้วย มีศักดิ์ศรีในวงสังคม ไม้ที่สี่ ไม้กันเกลา โดยทิศมงคลของไม้กันเกลา คือทิศตะวันออกเฉียงใต้หรืออาคเนย์ มีความหมายถึงการป้องคุ้มภัยอันตรายต่างๆ โดยเฉพาะจากสิ่งที่มองไม่เห็นพูดผีปีศาจ เวทมนต์คุณไสยต่างๆ ไม้ที่ห้า ไม้พยุง โดยทิศมงคลของไม้พยุงคือทิศใต้หรือทักษิณ มีความหมายว่าการพยุงช่วยเหลือและส่งเสริมจะช่วยพยุงฐานะให้มั่นคง เมื่อถึงเวลาขัดสนก็จะไม่ทำให้ฐานะหรือวงตระกูลถึงกับเซซุด ป้องกันมิให้ตกอับหรือลำบากยากจนข้นแค้น ไม้ที่หก ไม้ทองหลาง โดยทิศมงคลของไม้ทองหลาง คือทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือหรดี มีความหมายว่าทรัพย์สินเงินทองจะทำกิจการใดก็ตาม จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ แก้วแหวนเงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย นั่งนอนบนกองเงินกองทอง ไม้ที่เจ็ด ไม้ชัยพฤกษ์ โดยทิศมงคลของไม้ชัยพฤกษ์คือทิศตะวันตกหรือประจิม มีความหมายว่ามีชัยชนะจะได้รับชัยชนะแก่ผู้มุ่งร้าย หมายขวัญ ศัตรูหมู่มารคู่อาฆาตทั้งหลาย ผู้ไม่ประสงค์ดีมิอาจทำอันตรายใดๆได้ จะพ่ายแพ้ไปในที่สุดในลักษณะไพรีพินาศ ไม้ที่แปด ไม้ราชพฤกษ์ โดยทิศมงคลของไม้ราชพฤกษ์คือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรือพายัพ มีความหมายว่าค้ำคูณจะมีคนสนับสนุนเมตตา ให้มีที่พึ่งอาศัย มีอำนาจราชศักดิ์ ความมั่งคั่ง ลาภผลต่างจะทวีคูณเป็นเงาตามตัว และไม้สุดท้ายนะคะ ไม้ที่เก้าก็คือไม้ขนุน โดยทิศมงคลของไม้ขนุนคือ ใจกลางที่ปลูกบ้าน หรือศูนย์กลางหลุมศิลาฤกษ์หรือหลุมเสาเอก มีความหมายว่าสนับสนุนจะมีผู้เกื้อหนุน ค้ำชูให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเก้าไม้มงคลค่ะ ที่จะต้องนำมาไว้ในการทำพิธีเสาเอกเสาโทนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่พ้นการกระทำของเราค่ะ ออยก็ยังเชื่อเรื่องนะคะ ในการทำดีต้องได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีค่ะ เชื่อในเรื่องของการกระทำนะคะ ส่วนพิธีกรรมเนี่ยก็คือการที่เราทำเพื่อเสริมสิริมงคลให้เรานะคะ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนหากเรานะคะ รู้จากบุญคุณนะคะ จากธรรมชาติจากทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะคะ มันมีอะไรที่เรามองไม่เห็นอะใครมองเห็นอะตอมบ้าง มันไม่มีใครมองเห็นหรอก แต่ใช่ว่ามันไม่มีใช่ไหมคะ อ่ะวันนี้นะคะ ออยก็มาแนะนำไม้มงคลทั้งเก้าชนิดก่อน เดี๋ยวเรามาต่อกันต่อไปนะคะ กับคลิปหน้า ยังไม่จบนะคะ พิธีเราตอนนี้ก็มามาเตรียมการไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะว่าตอนต่อไปจะเป็นอะไรบ้าง ตอกจนเพลินจนลุงตอกผิดเลยอะ โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ